เอาละครับกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านผมวันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม
เนี่ยจะ
อ้าว
ดูมันเล่นดูมันเล่น
ไอ้อยู่อ่างกันสักทีดิ
แบบ horror นี่จบแล้วคือไม่ต้องอ่านแล้วคือเราเล่นไปแล้วรอบนึงแต่เมื่อกี้ไอ้ไม้มันเปิดแล้วเลยให้
เฟล
fail วันนี้อยู่กับ
มา
ไอ้ 4S Gamer แล้วก็
สีดาเอ้ยไม่ใช่สีดาใช่ไหม
แล้ว
ซีด
เรากดนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่โอ้โหหน้ามืดตามหัวฮะ
กดดิ อ่ะจะค้าง
ไอสัตว์ยังไม่หยุด
โอเคมาละ
ยังไม่หยุด
เฮ้ยมีเสียงเว้ย
เฮ้ยต้องเปิด music ก่อน
นี่อาวุธป้องกันตัว
ต้องเปิด music ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ผมเปิดละ
ใช่
แม่งบอกว่าอย่าเปิด
เปิดแล้ว
music ศูนย์ใช่ไหม เนี่ย
เนี่ยเหรอ
อุ้ย ที่พี่มาผมที่พี่มาผมที่
ไอ้ไม้ไปว่ะ
มันสุ่มทีพีนี่หว่า
พี่มาแล้ว ที่พี่มาผมก่อนแล้ว
ไอ้ไม้ TPCS
มา
โอเคมาเดินพร้อมกันเดี๋ยวเดินพร้อมกัน มันต้องใช้พลัง
<laughs> สเต็ปเดิม
เราค้างอีก แล้วหน้าจอมืด
เสียงอะไรวะเนี่ย
ต่อยมันเปล่าเฮ้ยต่อยมันเปล่าเฮ้ยประตูอะต่อยมันเปล่า
The House
ไม่หน้าจอมืดอะมืดไหม
โอ้โหไม่ใจว่ะไหนเปิดดิเปิดดิโอ้อะไร
มันมืดอะ
โอ
เอาตบใค้รวะ
ย
ตบกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เสียงหลอนมาก
ไม่ได้ยินเสียงว่ะ
มาเปิดเต็มแล้วตอนนี้
two one เอาไม่ใช่เหรออุ้ย
อ้าวสวัสดีประตู
อ่ะเอาไป
เอ้าเปิดไปเข้าไงหน้าจอมืดเอาแล้วอะไรเนี่ย redstone ไอชิบหายถือหาอะไรเนี่ย
<laughs>
อ้าวไอ้เหี้ย
ขำว่ะ
เอา
แล้วกูมาโผล่ไหนเนี่ย
แล้วอยู่ๆก็เจอหน้าเนี่ย
อะไรตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยฉันอยากจะดื่มน้ำเหลือเกิน โอ้โหรูปศิลปะมากเลย
นี่คือตรงนี้ใช่ไหมที่เรา
อย่า
แบบนี้โคตรทำลาย
ไปพี่ลงมาด้านล่างกัน ไปเปิดไฟก่อนดิ
ไม้พกอาวุธมาทำไม
เฮ้ยเราต้องหาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ถืออะไรวะเนี่ยบ้อง
รู้สึกรูปมันจะมีรูปใช่ไหม
ใช่พี่
ใช่
เดี๋ยวเราต้องลงด้านล่างก่อน
อ๋อเหรอ อ้าวสวัสดี
เอ้ยเมื่อกี้เห็น
โอ้ยไม่
ผีเด็ก
อะไรไหม
ตกใจ
เฮ้ยสวัสดีผีเด็ก
ไหนเด็กเนี่ยวะ
สวัสดี มันอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ไงไม่เห็นเหรอ
เหรอไม่เห็น
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ
แต่ว่าโดนผีโดนเมิน
อ้าวกูไม่ได้ยินเสียงนะ
นะเอ้ย
เปิดเพลงอ่ะ
โอ้ยเสียงอะไรวะ
เปิดแล้วเนี่ย50 50เลยเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเสียงบ้าอะไรวะเนี่ย
แสดงว่าสุ่มเว้ย
เพลงบ้า ใช่เลย
จริงเหรอสุ่มเหรอ
ไอ้ไม้ได้ยินคนเดียว เฮ้ยดูหน้าวินโดว์ดิเย็ดเค ดูที่คอมดิ
ไหน อ๋อ
นายพกอะไรมานายบอกเราดิ
เดี๋ยว
very good
เฮ้ยกูได้ยินเสียงแล้วว่ะโทรศัพท์ เย็ดแม่รับหาพ่อมึงเหรอ
ได้ยินเสียงลมอะไรไม่รู้
เอาจะปุ๊บปะอะ
มึงทำอะไรมืดกันไหมตามืดกันไหม
มืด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 
ผมเดินช้าเดินช้าเดินช้า
เดินช้าแสดงว่าเอ็งเป็นคนส่องอ่ะนี่ก็ส่อง
เออ มึงส่องเลย
ส่องหามีดก่อน
กุญแจ
มันหากุญแจ
ไอ้เหี้ย
ลองส่องไปทาง หุ่นเชิดดิ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มนะผมแล้วเราก็มาเล่นแมปที่ดีๆครับมันเป็นแบบ อะไรนะ
แบบเดี๋ยวเฮา
เออ
เดี๋ยว
เออ
เนี่ย nothing nothing here
Nothing here อ๋อยูพร
เอาไอ้สัตว์มีกระตุกด้วย
ไปเขายูพร
มันบอกว่าเปิดยูพรอ่ะพี่เร็ว
เหรอ
ใช่
ทุบได้ไหม
ใช่เหรอ
เอาจะแบบ
อ้าว
อ่าชิบหายมึง
อ้าวชิบหาย
ใครไปตีอ่ะ
ตา
พี่ต้าชอบพังแมปว่ะ
โอ้ my god ทำไม
มันคืออะไร
ไม่คือแบตไม้
อ่ะ โอเคปักไว้ให้เหมือนเดิม
นะ มึงไม่เห็นปักเลย
โคตรมาทำลายแมป
ชั้นบนใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องหากุญแจ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
ห้องเสียงเปิดประตูไงในบ้านในห้องนี้ไหม
มาเดี๋ยวผมหาขี้แบบนึงส่องหาขี้
มึงส่อง
สองขี้
เฮ้ยเสียงพูดอ่ะเอาว่ะ
มันสุ่มจริงด้วย
มีด้วยหรือ
เออ
มันสุ่มพี่มันสุ่ม
อยู่ในห้องนี้ไหม
เออมันต้องเข้าไปเอารูปเนาะ มั้ง
รูปอยู่ไหนนะเฮีย
รูปมันอยู่นะอ่ะน่ะ
ในรูปเอ้านี่ไง
ได้รูปอะไรพี่
เป็นจดหมายภาษาอ่านไม่ออกโอ้โหรูปนี้
นี่ไงรูป เนี่ยรูป
อืมโอเคได้ละ
โคตรดี
เออไปมึงเดินไปสัตว์
มันต้องอ่านรูปไปด้วยแล้วก็ดูรูปเอ้ยอ่านไปด้วยแล้วดูรูปไปด้วยมันแบบ
ทำไมต้องอ่านไปด้วยดูรูปไปด้วยวะกูไม่เข้าใจไอ้เฮีย
ทำไมมันให้มาไม่ให้มาแบบทีเดียวเลยวะแบบ
คืออะไรอ่ะ เออไอ้เฮีย คืออะไรอ่ะ กูเห็นเจอเด็กเปรตเลยเฮียแล้วมึงทุบอะไรอีกอะตาเนี่ย
เออ มือถือวะ
มึงทุบอะไรเนี่ย
พี่ตั้มมือถือวะ
มือถือใน
มือบอล มือบอลนั่นเราเนี่ยแล้วมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ด้านล่างพี่
อยู่ เจออะไรไหม
ห้องไหนวะ กูอยู่คนเดียว
ส่องอะไรได้ไหม
กูอยู่คนเดียวอ่ะ
ตอนนั้นไม่รู้ส่องอะไรแบบก็ได้
ลองคลิกไปดูอะเออคลิกบนตรงบนโต๊ะอะไรแบบเนี้ย เอาไอ้ไม้
แม่งทุกอย่าง
อ้าวไม้เงียบว่ะ อ้าวไอ้เหี้ยเงียบหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ไม้
ไม้ไม้ทำไร
พ่อตามแม่ตามหรือเทมผีวะ มึงเห็นผีไหมเนี่ย
เอ้ย
โอเคผมมาแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไปไหนมา
มึงไปไหนมาวะ
ผมมาแล้ว
มึงไปไหนมา
หา
หากุญแจ
หากุญแจดิกุญแจมันอยู่ไหนวะ
ตอนนั้นไม่รู้ส่องไหนมาเราขอลองส่อง แบบส่
เออสอง
องแล้วเจอ เป็นยอดนักส่องคนนั้นยอดนักส่องมานี่
เอาไม่ไป
หรือว่าต้องถือ เอาไปส่อง
ให้คนส่องถือเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่เกี่ยว
เฮ้ย
เอา ไป เดิน ไป
แถว
แบบ
ตรง
จุ๊บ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 
เนี่ยแถวนั้นน่าลองหาดูมันมี
จุ๊บปั๊บปั๊บ
สอนตามบน
ให้ส่อง
จุ๊บ
โต๊ะเปล่าใต้โต๊ะอะไรแบบเนี้ยคลิกๆไปดู
จุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บคลิกคลิกให้หมดตอนนั้นเราเจอกุญแจที่ไหนแล้วอ่ะ
ก็
ห้องอาหาร
ไม่รู้ใช่เหรอเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ใครได้กุญแจเมื่อกี้ผมคลิก
พี
คลิกประตูคลิก่ประตูคลิกประตู
ไหน
ไม่ใช่ประตูนี้ประตู
บน
ประตูนี้ประตูนี้
<coughs> อ้าว
นั่น
เย่
มีทางไปต่อด้วยนะ
เสียงอะไรไม่รู้อะใครเหมือนคนโตกกัน
เหมือนคนโอ้ my god
เอาหีบกับดัก
หา
หาอะไร
ไม่มีหาเลยเฮ้ยตรงนี้มันอะไรเนี่ยห้องไฟฟ้านี่หว่า
ไหน เฮ้ย ไอ้หำ
มีใครมาตัดไฟวะไอ้เหี้ยใครมือบอลตัดไฟวะ
ทำไมพี่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะเออ
ไป
ฉัน
ผีว่ะ
ชั้นบน
คิดว่ามัน true taste เหนื่อย อ๋อมันเหนื่อยคิดว่ามันเหนื่อย <laughs> ฉันควรจะ
ถ้าจะ
รีเซ็ตใหม่ โอเค
ไป reset
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแบบระบบไฟเหนื่อยไง
ใคร reset วะไอ้เหี้ยมาตีอะไรกูเนี่ย
ผมเนี่ยเมื่อกี้ผมไปกดเนี่ย
มาขึ้นไปข้างบน come on motherfucker
ไป
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ไม้เจอ ไอ้ไม้เจอ ไอ้ไม้เจอ
ไอ้ไม้สตัน
เสียงหญิงเลยเสียงหญิงเลยไอ้เหี้ยห้องล็อก
เออล็อกเฉยปรับเปิดไฟใหม่
<laughs>
ไม่ได้
จริงจริงจริง
ห้องนี้ไปได้ไหม
ไม่จะมีอะไรเลย
มีอะไร มันใครได้อะไรมา
ใครเข้าประตู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวบา
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
หน้าจอดำ
ขึ้นบนขึ้นบน
ทำไมหน้าจอดำ
อ๋อใครก๊อกก๊อกอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยหน้าจอดำเอาไหมหน้าจอดำเอาไหม
ดำเหรอไม่ดำ
ขึ้นบนนี้ไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ผม
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เดินทางไหนนี่ผมเดินอยู่ทางไหน
พี่โดนว่ะ
มึงโดนเหรอตา
หน้าจอดำเหรอพี่
เออโดน แบบได้เสียงอะไรไม่รู้
นี่อย่าบอกเลย เนี่ยนี่อย่าบอกเลยแต่กูอะ
มาแบบช่วง
ตา
ๆอ้าวเออเออเอา
เย่จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เอ้ยทำไม
ไม่ได้วะ
หัวใจเต้นวะ
What
มาทีพีมาดิ
เฮ้ยไม่มาอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ทีพีมาอยู่ห้องไหนไม่รู้โอ้โห หำหลุดเอ้ย
<laughs> อะไรวะ
โคตรหำหลุดเลย
ห้องนอนน่ะ
ไปเอาคราวนี้เอาเจ้าของคลิปไปดีกว่าเจ้าของคลิปจะได้รู้ไงว่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมาดูดิ
เกิดอะไรขึ้น
อ้าวไอสัตว์
ไป เราต้องขบวนการเฮนไต
ให้คนเปิดคลิปเดินนำไว้เพราะว่าแบบเขาจะได้รู้ว่าแบบเกิดหาอะไรบ้าง
ไปเร็ว
เย็ดแม่ต้องกูด้วย
อะไรอย่างงี้
ไปดิ
แน่นอนนะ
อ้าย
ไม่ไปก็
ไอสัตว์
ตบเลยพี่
แล้วเราแบบตามหลัง
ตบไม่งั้นตบ
โอ้ไอสัตว์กระตุกกระตุก
ใช่ทำไมกระตุกจังวะตรงนี้
โอ้ยไฟกระพริบเป็นช่วงๆ
อะไรวะเสียงกูเปิดดังด้วยนะไอ้เหี้ยมาเลยสัส
นายลองหันหลังไปดูดิตัวอะไรไม่รู้อะ
ฮะอะไรวะ
อย่าอย่าพี่ตาอย่าอย่า
น่าสนใจไว้
เหรอ
เฮ้ยเดินมาเร็วมาเดินเดินเดิน
เฮ้ย
อ้าวจะปะปะ
เฮ้ย
อ้าว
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 อ้าวประสานเสียง
อ้าว อ้าวไอ้สัตว์
เปิดเปิดเจ้าของพิธี
อ้าวไอ้สัตว์มาเดไอ้เหี้ยต่อยเป่าผี
เฮ้ย
นั่นมันตัว
ห้ามต่อยไอ้สัตว์
วิ่ง
นั่นมัน
แหม
ไปเลยอ้าว
เอ้าหายไปไหนวะ
เก่งจริง
อ้าว
อะไร
เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่ไม่เห็นเหรอ
กูไม่เห็นไอ้เหี้ย
ใครอะ
ไม่ดูอ่ะ
โอ้โหกลัวอะไรไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ยนี่ไงเห็นก็
โอ้ยหลังไอ้หนูไอ้หนู
เหี้ยอะไรมา อ่ะค้าง
อ้าว
พี่ต้าไปไหน
ตาหายเหรอ
อ้าวโดนว้าวมาถึงนี้
เอาว่ะ
ชิบหาย
เอาว่ะโอ้กลัวอะไรโอ้แค่ผีโอ้ยเหี้ย
แล้วก็ พี่ได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินเดสัตว์โอ้ไม่งั้นจะลนอยู่เนี่ย
มันสุ่มคนนี่หว่ามันสุ่ม
ใช่มันสมควรเว้ยเพราะนั้นเราอย่าไปกลัวเว้ยสัตว์เราต้องใจแข็งไว้เว้ย
อ่ะ
เราพยายามต้องพูดเยอะๆไว้เว้ยสัตว์พูดน้อยแม่งเราจะกลัวเว้ยมันอยู่ข้างในทำไมนะออกมาเร็วเว้ยเร็วเร็ว
ทำไมเดินไปไหนไม่ได้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ้าวสัตว์กลัวอะไรไม้โอ้โหเดินลงไปเลยนั่นแหละเราจะต้องไปตบผีกันเว้ย
รู้สึกว่าเปียโน อ้าว what the fuck วิ่งลงมาดูอะไรก่อนดีครับ มีเปียโนอัน
โอ้โหนี่ไงจังหวะนี้มีเปียโนครับผมโอ้โหครับ
เอ้ยมีทางออกด้วย
มีทางออกครับต้าเดินไปเร็วไปเลยกันเร็วเร็วเร็ว
ทางออก
น น
go let's go
เฮ้ยมีประตูตรงนั้นอะ
อะไรไม่รู้
ทางออกอยู่หนใด
เจ้ประตู
เฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรวะ
เฮ้ย what the fuck
ไม่
เข้าไป
ไปเฮ้ยมันยังมีปุ่มกดอยู่
เหรอ
ขบวนการเฮนไตเอ้า
เข้าไปไม่ได้
ไป
โอเค
เฮ้ยมีหลาย
เมื่อกี้กูไม่คิด
อยู่ดี
ประตูอะ
เนี่ยกระโดดเป็นจิงโจ้เลยเดินธรรมดาไม่ได้
ถึง
ต้องกระโดดเป็นจิงโจ้
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้ มีอันเดียวพี่
อ่ะ
ขบวนการ
ก็เข้าประตูนี้
เฮนไต .com
ไป เอาแล้วแบบล้าวแล้วไอ้ตา
<laughs> เราเหี้ย
ไอ้ตาไอ้เหี้ย
ไป go
ไปเอาแล้วนะ
here we go
go go power
เอาไป
เอ้ย
เล่น
วัด
ไม่หาย
พี่ว้ามา
เอา
เอ้ากลับมาที่เดิม
เพลงอะไรวะเนี่ย
ไปทางไหนอะ
เสียงเงียบว่ะมันเหมือนกลับมาที่เดิมเอ้ยเดี๋ยวทำไมมัน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เห็นใครอยู่นั้นแม่น่ะที่กระจกอ่ะ
ไม่เห็นว่ะกูปรับภาพนั่นเลย
อะไรวะ เห็น
ยืนเอ๋ออยู่น่ะ
มึงปรับภาพอะไรไว้อะ
ไม่มันเขียนว่า
ได้ยินเพลงด้วย
night vision พี่มันเป็น night vision ผมเอ้ยทำไมเป็นเลือดอ่ะ
ฮะ อ้าวเลือดโอ้โหมันใครออกเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย ดูบอลอยู่ดีๆแม่ง
มาไปประตูแดงกันประตูแดงไหมรอแดง
กูแดง
ไปนี่คือจุด
ไหนอะ
นั่นน่ะ
ตรงใช่ไหมคือปรับแสงเท่าไหร่กันเนี่ยเอาแล้วกู
ใช่
มันติด night vision พี่
โอ้
คือทำไมกูไม่ติดอ่ะกูคนเดียวที่ไม่ติดอ่ะ
รอด้วย
คือพวกมึงแม่งเร็วมากอะคือติดไม่ใช่กันอะ
พี่ดูพี่ตา
น่าสงสารอะไรเงี้ย ป่ามึงอะ
แล้วทำไมตรงนี้เป็นเตียงนอนอ่ะ
โคตร ติดเลยติด
อะ ผมมาที่ไหนวะเนี่ย
อ้าว
พี่กดที่เตียงนอนอ่ะคลิกที่เตียงนอน
ต้าทีพีมา
อ้าวเอ้ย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  หลอน
อ๋อนี่อะไรเอ้ยพี่เห็นเด็ก baby ไหม นะ
ไหน
ไหนวะ
baby เบ
เบบี้
ไม่เห็น
จัสตินบีเบอร์เหรอ
นั่นพี่มันยืนอยู่หน้าประตูอ่ะ
ไหนวะ
ไหน
ไอ้ไม้ไปเจอครับผม กูไม่เกี่ยวครับทีพีหาไม้
แต่ ไอ้ไม้ แปลกสาว
อะไรอ่ะใครเจออะไรเมื่อกี้ เอาไม่เจอเหรอ
อะไรอะ
โอ้ยกูเจอได้เฮีย
เอ้า
กูเจอกับวายสัส
ตัวอะไร
นี่ไงหน้ามัน
เจอแล้วเหรอ
มันเป็นฝัน
อะไรอ่ะทำไมผมไม่
ลิลลี่นี่น่ะ
อ่ะดีดี
เอ้าจบแล้ว
ดีดี
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหโอ้โหเฮียกูตกใจแค่สองรอบไอ้สัส
แม่งไม่ใครกรีดชิบหาย
มึงไงเฮีย
What the fuck
กิ๊ดตุ๊ดเสือ
ขอบคุณที่มาเล่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาเล่น
เป็นแบบที่อะไรพี่
เหมาะสำหรับเล่นคนเดียวนี่เรามาพกมาเป็นขโยง
ใช่
พกกันมาจนทีมงานแล้วตัวข้างๆเราตัวเฮียอะไรเนี่ย
แล้วผมทำไมหน้ามืดตาลายตา
เกมโหมดไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เปิดพิธีไอ้สัตว์
เก็บหมดก่อน
ไอ้สัตว์ทำไมกูเกมโหมดหนึ่งไม่ได้ อ๋อกูพิมพ์ผิดนี่เอง
เอ้าผมมาอยู่ที่ไหนเอ้ยเราอยู่ที่สุสานพี่ เนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนี่ย
ไอ้สัตว์เปิดพิธี
อ๋อคนนี่คือตายพี่เขามาดูเขาจะตายวันที่5 เดือน 10 2010นะจ๊ะ
อ๋อ ก็คือไอ้นี่แล้วคือนี่คือตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงซอมบี้เนี่ยซอมบี้
ตบมันพี่ตบมัน เฮ้ยแม่มันเกิดว่ะพี่แม่มันเกิด
ตีมัน
แหมเกิด
แล้วทำไมมาตีผมอ่ะเอ้า
อ๋อ อ๋อนี่ skeleton ไอ้นี่คือ skeleton ด้วย ไอ้เหี้ย
อ๋อในที่สุดเราก็รู้ความลับของเกมนี้แล้วครับ
เออ ไอ้สัตว์แกะแบบนี้อ่ะโอ้ยเหี้ยสัตว์พวกมึง
เสียงอะไรมัน อะไร
<laughs> ไอ้เหี้ยมัน
แล้วตัวบ้าเอ้ย
What the fuck
<laughs> เรามาตี
มันเลยมันแล้วดิ
อะ
What the fuck มันคือตัวอะไร
เยอะแล้วเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว